เอาละครับ เราก็จะไปดูนะครับว่าเพื่อนๆเรานะครับ ว่างเวลาเรียนเขาจะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันดีกว่านะครับ แทน
เมื่อไหร่เนาะที่จะกลับมา
นำมา
เฮ้ย เพลงเสียไสวะ เพลงกูเสียไส
ทำอะไรกันอยู่
อ้าว แม็กไม่เห็น ไม่เห็นเจเลยวะ
ดูบอลด้วย ออนเฟซครับ ออนเฟซ แต่ละคนออนเฟซ
ฉันขอโทษกู
นี่คนนี้ก็ดูการ์ตูนครับ
ไป ไอ้เหี้ย
โอ้ สุดยอดมาก <laughs> เดี๋ยวทรงผมเขา เดี๋ยวก็ดูการ์ตูนอีกครับ
บาเยิร์นมิวนิก
รู้สึกว่าจะเป็นวันพีซด้วย
อ้าว โควิด
นี่ฮะครับ นี่ฮะ ของเราก็มีอยู่เท่านี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กับผม ไม่รู้ว่าไปไหนหมด คนนี้ก็ โอ้ ชีวิตประจำวัน สองสาว สองสาวครับ
นี่ นี่ สาว
เออ
เพิ่นนี่จากคุมทีมบาร์ซ่าไปคุมทีมของ
รู้สึกว่าเขาจะรู้เรื่องบอลเยอะมาก